สวัสดีครับผม หลายพื้นที่ก็มีฝนตกนะครับ ช่วงนี้ดินมีความชื้นอยู่ พอดีผมสั่งปุ๋ยคอกไว้ว่าจะมาใส่ไม้ผลให้ครบ ปัญหาคือฝนตกเขาเอามาไม่ได้นะครับ มันเปียก เมื่อครบรอบใส่ปุ๋ยประจำปีในสวนก็ต้องจำเป็น ต้องหาวิธีอื่นใส่นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายคลิปวิดีโอนะครับ ผมไม่เน้นว่าจะปฏิเสธปุ๋ยเคมี แต่ใช้ในส่วนที่จำเป็นจริงๆ ก็คือทำให้มันประหยัดที่สุดนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะมาผสมปุ๋ยใส่ไม้ผลนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนว่าวิธีการของผมไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องของใครหลายๆคนนะครับ แต่เป็นวิธีการที่ผมใช้มา เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังถึงเหตุและผลที่ต้องมีการใส่ปุ๋ยแบบนี้ คลิปนี้ผมใช้ชื่อว่าการใส่ปุ๋ยแบบประหยัดพืชได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เน้นว่าพืชได้ประโยชน์สูงสุดคุณค่าของปุ๋ยก็อยู่ขั้นแรกเตรียมปุ๋ยเลย ที่เห็นในกระสอบนี้คือปุ๋ยหมักในกระสอบนะครับ ที่ผมเคยทำเป็นคลิปลงไว้เมื่อเดือนก่อนนี่แหละ ก็มีราสีขาวมีการย่อยสลายเกิดขึ้น ผมจะเอาปุ๋ยหมักมา 5 ส่วนนะครับเสร็จแล้วก็เอามาบวกกับปุ๋ยเคมีเป็นสูตรเสมอนะครับ แต่สูตรนี้ผมจะงดใช้อยู่ อันนี้ผมซื้อเมื่อปีที่แล้ว ปีหนึ่งใช้กระสอบเดียว มันยังไม่หมดเลย เอาปุ๋ยเคมีมา 1 ส่วน แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันตามคลิปนี้เลยเสร็จแล้วก็จะเอาใส่ถัง แล้วก็เอาไปหว่านรอบทรงพุ่มนะครับ วิธีการใส่ของผมก็คือจะใส่แค่ 2 กำมือเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม้ผลต้นนี้รัศมีทรงพุ่มมันแค่ 1.5 เมตรเอง ยังไม่ใส่เยอะนะครับ การผสม 1 ครั้งก็คือเคมี 1 ส่วนบวกกับอินทรีย์ 5 ส่วน ก็คืออัตราส่วน 1:5 ปุ๋ยเคมี 1 กระสอบบวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีก 5 กระสอบ ก็เหมือนกับเราซื้อแค่กระสอบเดียวถ้าใครเน้นปุ๋ยเคมีนะ แต่ต้องมีเคมีช่วยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าธาตุอาหารในดินเนี่ยเราปลูกอะไรไปนานๆมันถูกดูดซึมไป เราก็ต้องมีการเสริมด้วยปุ๋ยเคมีบ้างนะครับ ปุ๋ยเคมีที่จะส่งผลให้เป็นกรดก็คือปุ๋ยยูเรีย แล้วก็พวกแอมโมเนียมซัลเฟต 2100 ประมาณนี้แหละ วิธีการใส่ย้ำนะครับ ที่เห็นผมใส่อยู่เนี่ยคือหัวสปริงเกอร์ทำงาน ดินมีความชื้นนะครับ ไม่ใช่ใส่รอฝนหรือฝนหมดแล้วค่อยใส่ วิธีการใส่ที่ถูกต้องก็คือใส่ใต้ชายใบนะครับ ไม่ใช่ใส่ติดโคนต้นนะ ใต้ชายใบก็คือให้เอาแนวดิ่งตั้งฉากจากทรงพุ่ม ก็คือกิ่งสุดท้ายนะใบสุดท้ายนะตั้งฉากลงมาเลย ใส่ใต้ทรงพุ่ม ใต้ชายใบ ออกมานิดนึงนะครับ รอบโคนต้นไม่ได้ใส่ติดโคนต้นนะครับ เพราะว่ารากที่หาอาหารก็คือรากฝอย มันก็หาอาหารทุกรากนั่นแหละ แต่รากฝอยเนี่ยเขาจะกระจายตัวมาหาอาหารอยู่ใกล้ๆผิวดินนะครับ การใส่ปุ๋ยของผมก็จะใส่ตอนที่สปริงเกอร์น้ำไปด้วยแล้วก็ใส่ไปด้วยนะครับ ที่ผมเอาเคมีผสมกับอินทรีย์ เพราะว่าปุ๋ยเคมีถ้าเราใส่ไปเฉยๆเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียนะครับ พืชมันดูดซึมมันดูดซับไม่ทัน ดูดกินไม่ทันพูดง่ายๆมันจะทำให้เปลืองปุ๋ย ผมก็เลยเอาเคมีมาบวกกับอินทรีย์ วิธีการนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับ เกิดจากการศึกษาค้นคว้า หลายปีก่อน ผมเคยได้ยินขออนุญาตเอ่ยชื่อก็แล้วกัน ผมเคยได้ยินอาจารย์ทองธรรมดา พูดว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าจะใส่เดี่ยวๆเลยเนี่ยมันจะเกิดการสูญเสียแม้แต่การเปิดปากกระสอบปุ๋ยไว้ มันจะเกิดการสูญเสีย เราต้องหาอะไรมาผสม ให้มันดูดซับไว้ ผมก็เลยไปศึกษาเพิ่มครับ เอาแบบเข้าใจง่ายก็คือปุ๋ยเคมีมันจะถูกห่อหุ้มด้วยจุลธาตุที่มีประจุบวกนะครับ สรุปง่ายๆปุ๋ยเคมีมันจะมีประจุบวก และพื้นผิวส่วนต่างๆของพืชของเราเนี่ยก็จะมีประจุลบนะครับ และที่สำคัญปุ๋ยอินทรีย์ มันก็จะมีประจุลบ ถ้าเอาเคมีมาบวกเข้ากับอินทรีย์ขั้วบวกเจอขั้วลบก็จะเกาะกัน ปุ๋ยอินทรีย์มันจะช่วยดูดซับปุ๋ยเคมีไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย ถ้าเอามาบวกรวมกัน คุณภาพปุ๋ยเคมีก็จะยังคงอยู่ อินทรีย์ก็จะยังคงอยู่ อีกทั้งจุลินทรีย์ก็จะย่อยสลายได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมีธาตุอาหารจากปุ๋ยเคมีด้วย เพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยแบบนี้เนี่ยหรือการผสมปุ๋ยแบบนี้แล้วเอามาใส่เนี่ยโดยที่ดินมีความชื้น มันจึงทำให้เราประหยัดแล้วก็พืชได้ประโยชน์สูงสุด พืชโตไวครับ ลองทำดู ไม่ต้องสิ้นเปลืองอะไรมากมาย ซื้อมากระสอบเดียว เอามาผสมกับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีก 4-5 กระสอบ เท่ากับว่าเราได้ปุ๋ยเพิ่ม 4-5 กระสอบนะครับ และไม่เกิดการสูญเสียธาตุอาหาร หรือสูญเสียน้อยมาก วิธีการนี้ผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับ นอกจากการทำปุ๋ยหมักรอบโคนต้น การเอาปุ๋ยคอกเป็นกระสอบมาใส่รอบโคนต้นแล้วเนี่ย ดินบางส่วนที่มันแย่เกินไปเนี่ย เราก็ต้องมีเคมีเสริมด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงติดดอกออกผลเนี่ย เราก็ต้องมีเคมีเสริม โอเคนะครับ นี่คือวิธีการใส่ปุ๋ยของผม ซึ่งไม่ได้บอกว่ามันถูกต้อง แต่เหตุและผลผมก็อธิบายให้ฟังแล้วนะครับ ใส่ในช่วงที่มีความชื้น ใส่ใต้ชายใบ ไม่ได้หว่านรอบโคนต้น หรือติดโคนต้นเกินไป ใส่ไว้ใต้ชายใบ พืชถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด เจริญเติบโตได้ไว ลองทำดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด สวัสดีครับ